ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນ ວັນນີ້ຈະພາມາເລາະຊົມຕະຫຼາດເຂດຊຸມຊົນນະ ບ້ານໜອງຊາຍ ແລະບ້ານຂວມຂວ້າງນະ ຢູ່ທີ່ນະຄອນหลวงพระบາงນີ້ນະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີເຄື່ອງປູກນະ ຈາກຊາວບ້ານນີ້ກໍມີຫຼາຍເລີຍນະ ຈະມີສາລີ ອັນນີ້ສາລີ ໝາກແຕງນະ ໝາກແຕງ ໝາກອຶອ່ອນ ຜັກສະຫຼັດ ໂອ້ ມີປາດ້ວຍນະ ອັນນີ້ປາທຳມະຊາດ ອ່າ ມີຫຼາຍນະ ໜ້າຈະເປັນປາ ປາແມ່ນ້ຳຂອງນະ ມີປາໂຈກ ປາໂຈກ ປາຄໍ ນີ້ນະ ປາລາດກໍມີ ອັນນີ້ປາ ໜ້າຈະເປັນປາປາກນະ ປີ້ງນະ ປານີ້ແຊບ ມີໝາກຫຸ່ງແດ່ນະ ໝາກຫຸ່ງສຸກ ນີ້ນະ ໜໍ່ລັນ ໝາກນັດເນາະ ເລີ່ມມີໝາກນັດແລ້ວຊ່ວງນີ້ນະ ມີໝາກນັດ นี่นะ โอ้ นี่แมงนะนะ จูจี้มันนะฮะ แมงจูจี้ หางเพิงนะ อันนี้ปลานะ มีหลายเนาะปลานะ นี่ มีมักแตง นี่นะแต่แซ่บนะมักแตงอันนี้นะคล้ายกับมักแตงไห้นะ จะมีนอนะช่วงนี้นอนี่ถือว่าหลายเลย อันนี้นะ อันนี้เพื่อนเอิ้นนอกูดเนาะ นอทำจากธรรมชาติเนาะ จากป่ามีนอหลั่น อันนี้นอหลั่นเนาะ แกงนะแซ่บเนาะนอหลั่นนะ อ่า มีมักม่วงในช่วงนี้เนาะ ม่วงตามฤดูกาลเนาะ เคี่ยวเสวยเนาะอันนั้น ขายกิโลหนึ่งสามสิบนะ อ่านี่นะป่าเนาะ ไล่ได้ป่า ป่านะก็มีค่ายอาหารการกินนะ ไล่เลยมีปิ้งนะ มีค่ายปิ้ง อ่ามื้อนี้คึกคืนเนาะคนมาไล่แล้วนะ ว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อวันเสาร์เนาะ วันเสาร์นี่คนก็จะออก ตลาดเนาะเป็นจำนวนหลายนะ นี่นะ ขายปลา เออนะปลาน้ำคลองนะ อ่า มีมากมาย มักม่วงนะช่วงนี้มีมักม่วง นอลัน กิโลหนึ่งสิบห้ามันกีบนะนอลัน เอามาใหม่ๆเลย อันนี้นะมายังมักหน่อยนะ หน่อยมากแต่กะหล่ำปีพืชผักนะ พืชผักตามฤดูกาลนะ
ไปทางใดเขาก็ให้ซื้อเข้าได้ มันใจดีอ่ะ
หลายนะ นี่นะคนซื้อคนขายหลายเลยมื้อนี้ อืม
แต่แปลกนี่แหละแต่ป้างนี่แหละลูกเดียว จะไปบุญ
โอ้อันนี้ปลานะ
มันแม่นได้
สะออเนาะปลา
ปลาน้อยมันเข้าไปซ่อนเอาแล้วก็นั่น
ปลามีปลากดแดนะอ๋อ ปลากดปลาธรรมชาติเนาะ โตบ่ใหญ่เนาะปลาเนี่ย ปลากดน้อย เออโลเท่าไดเนี่ย ขีดสิบพันอ่าโลละแสน อืมปลากดน้อยเนาะ ไปเฮ็ดเอาได้กินเนี่ยตัวน้อย อืม โอ้ ได้ได้ได้ ขีดสิบพันนะกิโลละแสน ได้ <laughs> เราบันกัน เห็นนะ บรรยากาศตอนเช้านะ อืม มี พืชผัก หน่อไม้นะมีหลายหน่อไม้ มีหลากหลายชนิดนะหน่อไม้ก็ หน่อไม้ตามฤดูกาลนะ จะมีหน่อไม้จากป่าเนี่ยเพิ่นปลูกเอาได้นะ นี่นะ ผัก โอ้อันนี้มันนะมันเผา มันเผามันแก้วยังมีนะ
แก้วสองโลสาวห้า
สองโลสองห้าอ่า มีซินหมูได้นะขายซินหมูสดๆเลย นี่นะ ผัก หลายนะ อันนี้มักน้ำนะ หน่วยบางใหญ่ ผักมักเขือนะ ใส่โอลามนะแซ่บ นี่มักม่วงนะ สะอ่อนนะมักม่วง หลายเลยนะ อันนี้ห้อยนะ เห็ดออมห้อย อ้านี่ไก่ก็มีนะนี่ ไก่ลาด มีไก่มีเป็ด นี่นะหน่อหน่อไม้หน่อหลั่น ช่วงนี้เรามีหน่อหลั่นนะหลายนะ นี่ อันนี้ปลานะ ปลาโจก อ้าเนี่ยตัวบางใหญ่นะปลาเนี่ยนะ ใหม่ๆเลย ขายลายยางนะ นี่เต้าหู้ เต้าหู้ฮ้อนนะ สดใหม่ๆเลย โอ้นี่มันจืดยังไงเนี่ยเนาะ อันนี้มีอย่างไหนข้าวจี่วะ
แม่นก็จีจืน
ข้าวจี่จืดโอ้ จีจืดนะน่าแซ่บเลยเนาะ มีปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งซีนนะ แซ่บเลยเนี่ย เขากินซุปก็มีนะ ปิ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้ไส้อ่อนนะ อ่อนเจียวนอส้ม มีนี่ก็มีลาบก็มีนะ ลาบซาหมูซุปผัก อาหารแบบบานๆเนาะ นี่นะ อันนี้ออล่าม อ่าแต่แซ่บเลยออล่ามเนี่ย น่าจะเป็นซีนหมูนะมีลาบด้วยนะ ลาบซีนวัวซีนควาย ซาหมูนี่นะ ออล่ามนะอยู่ที่ Luang Prabang มันจะใส่นั่งใส่สักคานเนาะ ใส่เห็ดเนาะ เห็ดดำนะ นี่นะไส้อั่วก็มี อันนี้หูหมูเนาะ แซ่บนะ นี่นี่อ้อใส่เห็ดนะ แซ่บเลย อาหารแบบบานๆนะ มีหมกแดงนี่หมก มีหมกมีข้าวน้ำ นี่อันนี้ปลาทู ปลาทูอันนี้ม้ามเนาะ แซ่บเลยนะ อันนี้สินหมู หมูเค็ม <laughs> ว้าว นี่นะ มีไล่นะอาหารแบบบานๆนะ อันนี้มีคั่ว คั่วย่างเจียวนอส้ม โอ้ นี่นะ แซ่บเนาะ อันนี้ออลามเนาะ แซ่บเลยออลาบใส่ แคบหมูเนาะอ๋อสักคาน นี่นะ อาหารการกินนะ มีแจ่ว แจ่วหน่อไม้ส้มเนาะ
นี่เอาหน่อไม้เหรอ
ยอดเลย
เอาบ่เอานี่ก็ได้วะ เอาบ่เอาเลยใส่
ก็ได้ละวะ
เอาให้เราเลยเด้อ
อืม แซ่บแล้วเนี่ยนะ เอหน่อไม้นะ ใส่ยานางเนาะแต่แซ่บเนาะ
ออกธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์บ้านเฮานี่แหละนะ มีซุปมักมี่ด้วยนะมีซุปมักมี่ ส้มผักนะมีออล่าม นะมีหลายๆอย่างนะ แซ่บเลย อันนี้ใส่อัว ใส่อัวหมูนะอันนี้ออล่ามนะ ส่วนหลายก็คล้ายๆกันเนาะออล่ามอยู่ที่ร่วงบานมันก็มักใส่นั่งใส่สักคานเนาะ ใส่แคบหมูอันนี้ออกบ่อนป่ะเนี่ยเนาะ แซ่บขนาดนี้ มีหลายๆเลยเนาะอาหาร อาหารบ้านนาเนาะ กินซุปก็มีนะ อาหารสดๆก็มีมีป่าเนาะช่วงนี้ก็มีป่านี่ถ้าว่ามีตลอดเนาะ แล้วก็จะมีนอเนาะช่วงนี้ถ้าว่ามีนอ มีหนอไม้เนาะไล่เลย แต่ว่าหน่อไม้จะมีทุกฤดูกาลเลย แต่ว่าช่วงนี้เนาะเริ่มมีไล่เนาะก้าวเข้าสู่ฤดูฝนแล้วจะมีหน่อไม้ป่าเนาะหลากหลายชนิดเนาะโดยเฉพาะอยู่ทางเหนือเนี่ยเนาะ
อยากได้ปลามาให้เดือนห้าผู้ใดก็สอบไปเฮ็ดลาบแต่บ่ได้
แถวนี้ก็จะตั้งติด กับแคมแม่น้ำคลองนะอยู่ซึ่งอยู่ตาหน้าอยู่ต่อหน้าเนี่ยก็ จะเป็นเขตเลียบแคมแม่น้ำคลองนะ นะ ก็จะมี แถวนี้เขตชุมชนหมู่บ้าน น้องสายควมขว้าง เสียงเล็ก นะ ถัดไปนี่ก็จะเป็นไปเที่ยว บ้านดอนไม้ดอนเก่าเนาะ ออกไปเที่ยวนั่นคน บรรยากาศมื้อนี้ถือว่าคึกคืนเนาะเป็นวันมื้อวันเสาร์เนาะปกติมันก็จะเปิดอยู่แล้วเนาะเปิดทุกมื้ออ่าจะเป็นตลาดสดเอ่อตลาดชั่วคราวเนาะตอนเช้าประมาณห้าหกโมงเนาะฮอดประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้เป็นตลาดบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าอาหารการกินนี่ก็มีหลายเนาะหลากหลายส่วนหลายก็จะเป็นอ่าพืชผักอาหารการกินตามฤดูกาลเนาะอาหารแบบบ้านๆอ่ะก็โอเคเนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจเนาะทุกทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี